สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ ห่างหายไปนานหลายเดือน ไม่ได้มารีวิวเหรียญ ท่านผู้ชมก็คงจะ คิดถึง คลิปวิดีโอนี้ก็ มารีวิวเหรียญให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคย ไม่ได้มาซื้อไม่ได้มาขาย นำเหรียญแปลกชนิดหนึ่งบาทมาให้ท่านผู้ชมมาให้ เอฟ ซี ได้ดู ก็มาดูกันเลยนะครับ เหรียญแรก ก็เป็นเหรียญของ รัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ อันดับแรกก็ต้องมาดูพศก่อน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหรียญนี้เป็นเหรียญแปลก ขอบเสื้อด้านล่างนะครับ จุดที่แปลก ขอบเสื้อแหว่ง นะครับ ลักษณะแบบนี้ ก็มีช่องช่องหนึ่งนะครับ ซึ่ง เมื่อก่อน เขาประกาศรับซื้อ เราก็เคยขายไปสองรอบ แต่ปัจจุบัน เขาปิดรับซื้อไปแล้ว ก็ ในวงการไม่นิยม นะครับ เขานิยมเฉพาะ ส่วนตัวเขา เขาก็เลยปิดการรับซื้อ เขาก็ได้เยอะ นะครับ ที่เขาเปิดรับซื้อเขาก็ได้เยอะแล้ว พอแล้วเขาก็ปิดการรับซื้อไป ทางช่องของเราก็ เก็บ เพื่อที่จะ เอาไว้ดูเท่านั้นเอง นะครับ ก็มาดูเหรียญที่สองนะครับ เป็นเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่เหมือนกัน ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า เหรียญนี้ นะครับ ก็ ปั๊มตัวเลขนะครับ ไม่ติด เลขห้าหายไปหนึ่งตัว นะครับ ตัวหนังสือด้านบนคำว่าประเทศไทย ก็หายไปเป็นบางส่วน หลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจ นะครับถ้าลักษณะแบบนี้เขาก็เรียกว่าโดนเจีย ไม่ใช่นะครับ ปั๊มไม่ติดจริงๆในบางส่วน นะครับเหรียญนี้เขาก็รับซื้อเหมือนกันช่องช่องเดียวกันกับ ที่ประกาศรับซื้อเหรียญแหว่งไปนะครับ ปัจจุบันเขาก็ปิดการรับซื้อ ก็มาดูเหรียญที่สาม เหรียญที่สามนะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญนี้ ก็ ปั๊มไม่ติดด้านหน้า นะครับ ปั๊มไม่ติดด้านหน้าตัวหนังสือคำว่าภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า นะครับติดบางส่วนไม่ติดบางส่วนเราก็เก็บไว้ดูนะครับ นำมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูด้วย เหรียญของรัชกาลที่สิบ เหมือนกัน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เหรียญนี้ก็ น่าจะเป็นเหรียญ แม่แบบแม่พิมพ์แตก นะครับ เป็นเส้นผ่า น่าจะเป็น เป็นเหรียญที่ แม่พิมพ์หรือว่าแบบ แม่แบบแม่พิมพ์ นะครับ แตกแน่นอน นักสะสมเขาก็จะ วิเคราะห์ไปตาม ทางนั้นนะครับ ดูอีกนะครับ อันนี้ก็ปั๊มไม่ติด ทั้งสองด้าน ด้านหน้า ก็ไม่เห็นตัวเลขตัวหนังสือ ด้านหลัง ก็ไม่เห็นนะครับ เห็นแต่รูปวัด นะครับ นำมาให้ท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยพบเจอมาก่อน นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ติด เป็นบางส่วน เหรียญสุดท้ายนะครับ รุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเหมือนกัน ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบหก นะครับ เหรียญนี้ ก็จะมีเส้นนะครับ เส้น เส้นวิ่ง หลังวัด นะครับ มาถึง หลังเลขหนึ่ง เลขหนึ่งไทย สวยงามมากนะครับเหรียญนี้เราพบเจอ สองเหรียญเท่านั้นเอง เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สองที่เราพบเจอ ปีพศเดียวกัน นะครับ แต่ยังไม่มีการซื้อขายยังไม่มีกระแสยังไม่มีความนิยม แต่ทางช่องของเราเก็บไว้เพื่อดู นะครับ ก็จะเก็บไปเรื่อยๆถ้าพบเจอเหรียญแปลก ก็จะนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดู ก็มาดูเหรียญขายได้ ของรัชกาลที่สิบ นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วิธีของการดูเหรียญขายได้นะครับ ถ้าใครไม่มีไม้คีบแบบนี้ ก็ใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับคีบ หรือไม่ก็จับ กับมือแบบนี้แล้วก็หมุนดู นะครับ ท่านจะรู้ว่าเหรียญนี้ไม่ ผิดไม่ปกติแน่นอนก็ลองดูนะครับ ด้านหน้านะครับก็ตรงขึ้น ถ้าเหรียญธรรมดาด้านหน้าจะไม่ตรงขึ้นนะครับถ้าหมุนมา ถ้าจับด้านหลังตรงขึ้นแบบนี้ หมุนมาด้านหน้า ด้านหน้าก็จะทิ่มลงนะครับไม่ได้ตรงขึ้นเหมือนเหมือนเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรตรง หายากนะครับหายาก ไม่มีจำนวนการผลิตเป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาด ราคาซื้อขายก็ ตั้งแต่ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน แล้วแต่คนซื้อคนขายจะตกลงกัน ก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ ขายได้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปวิดีโอต่อไปเหรียญใดที่ท่านยังไม่ชัดเจน ในการติดตามรับชมเราก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกรอบหนึ่ง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ